เครื่องนิ่งมากครับ ไม่มีสั่นเลยดู นิ่งกริบเลยครับ เครื่องยนต์นิ่งกริบเลยครับแจ๋วเลยโอ้ใช้ได้ คือเซ็นเซอร์มาจากนู้นนะครับ เชียงกงครับ เปลี่ยน เซ็นเซอร์ตัวนี้ครับ เซ็นเซอร์ราวลิ้นครับแล้วก็เซ็นเซอร์ข้อเหวี่ยง เปลี่ยนพร้อมกัน2ตัว ข้อเหวี่ยงมีน็อตเบอร์10ถอดไดสตาร์ทออกก่อนนะถอดขั้วแบตออกก่อนด้วยก่อนถอด ไฟไม่โชว์ครับ น็อตนี้ให้มันเข้าตรงนี้นะตรงนี้นะ ให้มันเข้าตรงนี้นะครับ ไอ้สายไฟให้มันเดินมาจากนี้มาตรงนี้เข้านี้ถ้าเดินจากนี้มันจะเพี้ยนตรงนี้พอดี ได้ละ ไม่มีโค้ด ไม่มีโค้ดครับ no triple code โอเคครับ